สวัสดีครับ ผมชื่อริวเป็นคนญี่ปุ่นครับ ผมมีประสบการณ์ด้านการลงทุนมากกว่า 20 ปีและอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ครับ ในช่องนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเทรด เพื่อช่วยให้คุณสร้างอิสรภาพทางการเงินได้ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพื้นฐานของการเทรดสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้น ไปเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 พื้นฐานของการเทรด ก่อนอื่น มาดูกันว่าการเทรดคืออะไร การเทรดคือการซื้อถูกและขายแพง หรือขายแพงแล้วซื้อคืนถูกเพื่อทำกำไร ตลาดการเทรดมีหลายประเภท เช่นตลาดหุ้นตลาด Forex และตลาดคริปโต ซึ่งแต่ละตลาดก็มีลักษณะเฉพาะตัว เช่นตลาดหุ้นขึ้นอยู่กับมูลค่าของบริษัท ตลาด Forex เกี่ยวกับค่าเงิน และตลาดคริปโตเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลที่เทคโนโลยีใหม่ๆ ข้อที่ 2 ความเสี่ยงและผลตอบแทน การเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทนเป็นสิ่งสำคัญยิ่งความเสี่ยงสูงผลตอบแทนก็ยิ่งสูงขึ้น แต่โอกาสขาดทุนก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ตัวอย่างการจัดการความเสี่ยงเช่นการตั้ง stop loss หรือจุดตัดขาดทุน ซึ่งเป็นการกำหนดจุดที่เราจะยอมขาดทุนเพื่อป้องกันความเสียหายที่มากขึ้น ข้อที่ 3 การเตรียมตัวก่อนเริ่มเทรด ก่อนเริ่มเทรดเราต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้การเตรียมเครื่องมือเช่นแพลตฟอร์มการเทรด และอินเทอร์เน็ตที่เสถียรก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ข้อที่ 4 ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในมือใหม่ ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยคือการเทรดด้วยอารมณ์ เช่น พยายามเอาทุนคืน จนเสียการควบคุมวิธีหลีกเลี่ยงคือการมีวินัย และทำตามกฎที่วางไว้ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้เราได้พูดถึงพื้นฐานที่สำคัญสำหรับการเทรดสำหรับมือใหม่ไปแล้ว ครั้งหน้าเราจะมาลงลึกถึงกลยุทธ์การเทรดที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ โชคดีครับ